สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็จะพามาทำข้าวเหนียวเปียกลำไยค่ะ กับวิธีการเปียกยังไงให้ข้าวเหนียวของเราเม็ดสวยและไม่บานที่สำคัญไม่อืดแถมยังน่าทานด้วยนะคะ กับเคล็ดลับของแม่ค้าเวลาทำขายมาฝากค่ะ สูตรนี้อุ๋ยเคยทำขายมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบค่ะ วันนี้นะอุ๋ยก็จะใช้เป็นลำไยค่ะ แกะมาเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวอุ๋ยมีวิธีการแกะลำไยแบบง่ายๆมาฝากด้วยค่ะ วันนี้อุ๋ยใช้ลำไย1กิโลครึ่งค่ะ ยังไม่ได้แกะนะ ซื้อมา1กิโลครึ่งแล้วนำมาแกะค่ะ เราก็จะได้ประมาณขนาดนี้เลยค่ะ อุ๋ยจะไม่ซื้อแบบเป็นพวงมาเนาะ แบบเป็นพวงเขาก็จะมีทั้งก้านทั้งอะไรเขาชั่งรวมกันมาเนาะ ปริมาณก็จะน้อยค่ะ แต่อุ๋ยจะซื้อแบบที่เขาร่วงค่ะ เราจะได้เยอะนะ แบบนี้เลย1กิโลครึ่งค่ะ กะทิค่ะ ใช้มะพร้าวครึ่งกิโลค่ะ ส่วนหัวอุ๋ยจะไม่ใส่น้ำนะ เวลาให้เขาคั้นค่ะ เราจะได้ประมาณ300กรัมนะ ส่วนหางค่ะ ให้เขาเติมน้ำประมาณ400กรัมค่ะ หรือ4ขีดค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะ ข้าวเหนียวค่ะ วันนี้อุ๋ยจะใช้ข้าวเหนียวนะ ของเคี้ยวงูค่ะ2ถ้วยค่ะ ถ้วยที่อุ๋ยใช้ตัวเนี้ย ก็จะเป็นถ้วยเขาใช้หุงข้าวมาตรฐานทั่วไปเนาะเขาจะเขียนไว้ตรงนี้นะว่า160ประมาณเนาะ น่าจะประมาณ1ถ้วยตวงหรือเปล่า เป็นถ้วยตวงแห้งนะแบบนี้ค่ะ อุ๋ยจะใช้2ถ้วยนะคะ แล้วก็ใบเตยค่ะ เสร็จแล้วนะ อุ๋ยก็จะนำข้าวเหนียวค่ะ ไปแช่ค่ะ อุ๋ยจะใช้เป็นข้าวเหนียวใหม่นะ อุ๋ยจะแช่ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ ข้าวเหนียวใหม่นะจะแช่ไม่ค่อยนานค่ะ ประมาณสัก1ชั่วโมงพอค่ะ นี่นะ อุ๋ยก็ล้างแล้วก็ซาวทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว อุ๋ยก็แช่น้ำค่ะ ไว้1ชั่วโมงค่ะ ช่วงที่เรารอข้าวเหนียวแช่1ชั่วโมงนะ เราก็มาแกะลำไยค่ะ ซึ่งอุ๋ยแกะไว้แล้วนะ แต่อุ๋ยจะมีวิธีการแกะแบบง่ายๆมาฝากค่ะ นี่เลย อุ๋ยก็จะล้างทำความสะอาดลำไยไว้เรียบร้อยแล้วนะ อุ๋ยก็จะมาแกะค่ะ เวลาแกะค่ะ อุ๋ยจะใช้อุปกรณ์คือช้อนสั้นค่ะ แล้วเราก็งัดเนาะส่วนของหัวค่ะ ตรงขั้วเนาะออกค่ะ เปิดเปลือกออกเลยนะ แบบนี้ นี่ค่ะ เปิดเปลือกให้ได้แบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วก็ใช้ค่ะ ปลายช้อนนะ กดไปตรงร่องนะ แล้วเราก็ใช้การเหมือนการคว้านเลยค่ะ นี่ค่ะ หนูบอกเลยว่าเราเลือกนะ ให้ใช้เป็นลำไยแบบนี้ค่ะ เนื้อเยอะดีค่ะ แล้วก็เม็ดจะเล็กมากเลยนะ นี่เลยค่ะ ง่ายๆเลยนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไม่ดูลูกหนึ่งนะ นี่เลย งัดค่ะ แล้วเราก็เปิดค่ะ ให้เขากว้างหน่อยเนาะ แต่เวลาแกะนะ อย่าแกะเปลือกออกไปหมดนะ เพราะไม่อย่างนั้นค่ะ เวลาเราคว้านค่ะ จะทำให้ ลำไยของเรานะ เละค่ะ อย่างนี้เลยค่ะงัดออกมา เป็นไงล่ะคะง่ายไหมคะไม่ต้องใช้มีด ช่วงที่เราเนาะรอข้าวเหนียวของเราค่ะส่วนลำไยก็แกะไว้เรียบร้อยแล้วเราก็มาทำส่วนของกะทิกันค่ะ ใส่หางกะทิลงไปเลย แล้วเราก็ใส่ใบเตยลงไปเลยค่ะเราจะใช้ไฟกลางนะในการต้มค่ะระยะแรกค่ะคนนิดนึงค่ะ ใช้ไฟกลางพอนะ ค่อยๆเคี่ยวค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เขาเริ่มเดือดนะมาคนเขาสักหน่อยค่ะ เราอย่าใช้ไฟแรงนะเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงค่ะเขาจะเดือดเร็วค่ะกลิ่นหอมของใบเตยจะไม่ออกนะ ให้เขาค่อยๆเดือดค่ะ หรือก็จะใส่เกลือลงไปนะคะประมาณค่ะ3ช้อนชานะคะ เราคนเกลือให้ละลายเลย นี่ค่ะอุ๋ยจะใส่เกลือเนาะอุ๋ยว่ามันอ่อนเค็มนิดนึงอุ๋ยจะใส่ประมาณ3ช้อนครึ่งดีกว่าเนาะประมาณ3ช้อนครึ่งค่ะ นี่นะอุ๋ยก็จะใช้เป็นช้อนตัวนี้ค่ะเขาเขียนว่า5กรัมนะอุ๋ยก็จะใส่ไปประมาณ3ช้อนครึ่ง แล้วเราค่อยๆใส่เนาะให้ออกเค็มค่ะเพราะว่าลำไยของเรานะจะออกหวานหวานเจอเค็มจะลงตัวพอดีเลยค่ะนี่นะอุ๋ยก็จะให้เค็มประมาณนี้พอเพราะอุ๋ยเป็นคนชอบทานกะทิเยอะนะอุ๋ยก็จะให้เค็มไม่มากสำหรับใครไม่ค่อยชอบทานกะทิเยอะก็ให้เค็มหน่อยนึงนะอาจจะเพิ่มอีกสักครึ่งช้อนค่ะ แล้วเราก็รอให้เดือดค่ะ เมื่อเดือดแล้วนะเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เราแช่ได้1ชั่วโมงแล้วนะเราก็ใส่ผ้าขาวบางค่ะนึ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะ เราก็เปิดรูเขาหน่อยค่ะใช้วิธีการนึ่งได้เลยนะเปิดรูเขาเลย แล้วเราก็ห่อผ้าค่ะลงไปเลยอย่างนี้ค่ะ แล้วเราจะนึ่งนะประมาณค่ะ20นาทีค่ะ นี่ค่ะหลังจากผ่านไป20นาทีนะเราก็เปิดเลยค่ะข้าวก็จะยังสุกไม่ดีนะเราก็มาพลิกค่ะกลับด้านกันนะ คนด้านบนลงข้างล่างนะ นี่ค่ะแล้วเราก็เปิดเนาะ ให้มีรูระบายนะแล้วเราก็ปิดค่ะเราจะนึ่งต่ออีกประมาณนะ10นาทีค่ะ หลังจากผ่านไป10นาทีค่ะเราก็จะได้ข้าวเหนียวสุกแบบนี้แล้วนะ นี่ค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เรามูนข้าวเหนียวมาแล้วได้แบบนี้นะอุ๋ยจะเอาไปจุ่มน้ำค่ะเพื่อให้เขาแยกตัวออกจากกันนะแบบนี้นะซึ่งภาพตอนที่อุ๋ยจุ่มน้ำอ่ะให้ข้าวเหนียวเขาแยกตัวออกจากกันแบบนี้อุ๋ยลืมถ่ายลืมกดนะก็คือหลังจากที่เพื่อนนึ่งขึ้นมาเสร็จนะให้เอาลงไปจุ่มน้ำครั้งนึงค่ะเพื่อให้เขาแยกตัวกันแบบนี้นะเห็นไหมหรือให้เขาร่วนแบบนี้ค่ะ สีของใบเตยก็ออกกลิ่นก็ออกแล้วค่ะเราจะต้มจนกว่ากลิ่นเขาจะออกนะ นี่ค่ะแล้วก็ใส่ส่วนของลำไยลงไปต้มเลยค่ะ เพื่อให้น้ำนะมีกลิ่นหอมของลำไยค่ะ เดี๋ยวจะต้มจนกว่าเขาเดือดนะ นี่ค่ะเมื่อเขาเริ่มเดือดแล้วนะมีฟองค่ะช้อนฟองออกเลย เสร็จแล้วนะอุ๋ยก็จะตักส่วนของลำไยขึ้นมาก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะน้ำนะก็จะมีกลิ่นของลำไยแล้วค่ะ ความหวานของน้ำลำไยก็จะออกด้วยนะ หอมทั้งลำไยหอมทั้งใบเตยเลยละค่ะทีนี้นะช้อนออกให้หมดเลย หลังจากนะที่เราช้อนออกหมดแล้วเติมน้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายนี่เราชิมได้เลยค่ะชอบหวานขนาดไหนนะ เราปรุงตอนนี้เลยค่ะความหวานของน้ำลำไยออกแล้วนะมันก็จะมีรสชาติออกหวานอ่อนๆค่ะ ก็ความหวานแล้วแต่เลยนะ เราชิมขั้นตอนนี้เลยค่ะความหวานนะ คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ ถ้ายังไม่หวานนะเราก็เติมไปเลย เห็นไหมคะสีออกเขียวๆแล้วสีของใบเตยออกกลิ่นก็ออกค่ะ นี่ค่ะถ้าเกิดความหวานเราได้แล้วนะรอให้เดือดค่ะเมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้วนะอุ๋ยก็จะเอาใบเตยออกได้แล้วค่ะเพราะกลิ่นออกหมดแล้วเนาะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ใส่แป้งค่ะที่เราละลายน้ำไว้นะใช้แป้งมันค่ะใส่น้ำค่ะปริมาณน้ำนะเวลาเราละลายค่ะให้ใส่เหมือนคล้ายๆนมสดค่ะ ความเหนียวค่ะตามชอบเลยนะอันนี้คือสูตรทำขายเลยค่ะข้าวของเราก็จะไม่บานไม่อืดแล้วก็ไม่บวมน้ำนะ ความเหนียวก็เรากะดูค่ะ นะอุ๋ยก็ชอบเหนียวประมาณนี้นะเวลาอุ๋ยทำนะอุ๋ยก็ทาให้เหนียวแค่นี้พอค่ะประมาณนี้นะ นี่ค่ะ นะเหนียวประมาณนี้ข้นๆเหนียวๆประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเรารอให้แป้งเขาใสนะให้เขาสุกก่อนค่ะ เสร็จแล้วค่ะเราก็มาใส่ ข้าวเหนียวค่ะของเราลงไปเลย แล้วก็คนค่ะ ให้เขาแยกนะ คนเดี๋ยวเขาก็แยกตัวออกจากกันนะ เพราะว่าเราจุ่มน้ำค่ะ ข้าวเหนียวเขาก็จะแยกตัวกันง่ายเลย เสร็จแล้วเราก็ใส่ลำไยที่เราต้มไว้แล้วเมื่อกี้ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ เราก็จะได้เปียกลำไยแบบไม่อืด บอกเลยค่ะว่าตั้งไว้ก็ไม่อืดนะ เดี๋ยวรอให้เดือดอย่างเดียวค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเดือดแล้วเราก็ปิดแก๊สค่ะ เป็นอันว่าใช้ได้ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการทำข้าวเหนียวเปียกสูตรแบบทำขายเลยนะแบบนี้ รับรองค่ะว่าข้าวของเรานะ ไม่อืดไม่บวม แถมยังน่าทานแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อุ๋ยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ